พบกับความจริงเหล่านี้ได้ในเล่ม บาปอันตรายแค่ไหน การไม่รู้ไม่เข้าใจบาปจะส่งผลร้ายอย่างไรต่อชีวิต ความทุกข์ทางด้านการงาน การเงิน ความรัก ครอบครัว เพื่อนฝูง สุขภาพ และอื่นๆ เกิดจากอะไร และจะแก้ไขได้อย่างไร หนทางแก้กรรม ตัดกรรม บรรเทาผลกรรมที่ถูกต้อง มีจริงหรือไม่ ทำได้อย่างไร มีทางหนีหนี้กรรมไหม และจะหนีไปไหนดี บาปมีอะไรบ้าง อย่างไรจึงจะถือว่าบาป ทำบาปแบบไหน รับกรรมอย่างไร การละบาปจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นได้อย่างไร นิพพานได้ด้วยการละบาปจริงหรือ และอื่นๆอีกมากมาย รับรองว่าเมื่ออ่านจบคุณจะต้องอุทานเป็นชื่อหนังสือว่า ถ้ารู้กูไม่ทำ สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับอ่านให้ฟัง by She เสียงอ่านหนังสือประจำวันนี้ ถ้ารู้กูไม่ทำ ผู้เขียนหนังสือเบสเซลเลอร์ ถ้ารู้กูทำไปนานแล้ว ณัฐพบธรรม ฉบับพิมพ์ครั้งที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยสำนักพิมพ์อมรินทร์ธรรมะ ในเครือบริษัทอมรินทร์ พรินติ้ง แอนด์ พับลิชชิ่ง จำกัดมหาชน คำนำสำนักพิมพ์ หนังสือเล่มนี้เป็นภาคต่อของถ้ารู้กูทำไปนานแล้ว ผลงานเล่มแรกของคุณณัฐพบธรรมที่ได้ขึ้นแท่นเป็นเบสเซลเลอร์ติดต่อกันยาวนาน ในเล่มแรกนั้นคุณณัฐพบธรรมได้สร้างปรากฏการณ์ใหม่ให้แก่วงการหนังสือธรรมะไทย ด้วยการเขียนอธิบายทุกเรื่องที่ชาวพุทธควรรู้และควรทำไว้อย่างครบถ้วน โดยสำนวนภาษาและวิธีนำเสนอที่แจ่มแจ้งง่ายดาย และเหมาะสมกับยุคสมัย ทำให้ผู้ที่ได้อ่านไม่ว่าจะเป็นผู้ใหม่ต่อธรรม หรือเจนจัดมายาวนาน สามารถเข้าใจธรรมะได้อย่างครบถ้วน และลึกซึ้งโดยไม่ลำบากนัก มาในเล่มนี้คุณณัฐพบธรรมก็ได้กลับมาสร้างปรากฏการณ์คล้ายกันนั้นอีกครั้งหนึ่ง แต่ครั้งนี้มาแบบตรงกันข้าม คือได้นำเอาเนื้อหาที่ว่าด้วยข้อห้าม และสิ่งที่ไม่ควรทำทั้งหลายมาบอกกล่าวเล่าสู่กันฟัง พร้อมการนำเสนอที่เป็นระบบและโดนใจผู้อ่านเช่นเดิม ทำให้ชาวพุทธได้มีโอกาสเรียนรู้ธรรมะที่หลากหลาย ลึกซึ้ง และซับซ้อนได้โดยง่าย และไม่ต้องลำบากไปค้นหาจากในพระไตรปิฎกด้วยตัวเอง ข้อห้ามทั้งหลายที่คุณณัฐพบธรรมคัดสรรมาฝากผู้อ่านในครั้งนี้ ประกอบไปด้วยสิ่งที่ขึ้นชื่อว่าเป็นบาปทั้งปวง อันจะนำพาความวิบัติมาสู่ผู้กระทำในทุกๆทาง ทั้งต่อชีวิตและทรัพย์สิน ซึ่งบางเรื่องแม้ว่าจะเป็นหัวข้อที่เราเคยรู้ เคยฟังกันมาบ่อยครั้งแล้ว แต่ก็ยังมีรายละเอียดอีกมากที่หลายคนอาจจะพลาดหรือเข้าใจคลาดเคลื่อนไป เพื่อให้เป็นการปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินของตนเอง ทั้งในชาตินี้และชาติหน้า เราจึงควรจะหาหนังสือเล่มนี้มาติดบ้านไว้ และอ่านให้เข้าใจสักครั้งหนึ่ง ก่อนจะนำไปปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด และกลับมาเปิดดูเนื้อหาซ้ำๆเพื่อพิจารณาตัวเองอยู่เนืองๆ เพราะเชื่อได้ว่าเมื่อได้อ่านจนจบ ไม่ว่าใครก็ใครย่อมเกิดความสยองขึ้นอย่างแน่นอน ในความน่ากลัวของสิ่งที่เรียกว่าบาปที่ต่อให้เล็กน้อยหรือเบาบางแค่ไหน ก็ไม่คุ้มที่จะทำผิดไปเลยจริงๆ ขอให้ผู้อ่านทุกท่านอยู่รอดปลอดภัย สำนักพิมพ์อมรินทร์ธรรมะ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า คำนำผู้เขียน ถ้ามีคนถามเราว่าชีวิตแบบไหนที่เราไม่ต้องการ ผมเชื่อมั่นว่าคนส่วนใหญ่คงจะไม่อยากให้ตัวเองอกหัก รักคุด ตกงาน แฟนมีชู้ เงินไม่พอใช้ มีหนี้ ทำอะไรก็มักจะมีอุปสรรค สุขภาพไม่ดี ตายเร็ว ไม่มีเพื่อนแท้ ความจำไม่ดี หน้าตาไม่ดี ถูกคนทำร้ายร่างกาย ครอบครัวไม่อบอุ่น อยู่กับใครก็ไม่มีความสุข มีแต่คนด่าทะเลาะกับเขาไปทั่ว รวมไปถึงเมื่อตายไปแล้วก็คงไม่มีใครอยากไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน เปรต หรือสัตว์นรก และมีชีวิตที่ต้องทนทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่ปรารถนาจะพบเจอชีวิตอย่างนั้น หรือกำลังเป็นแบบนั้นอยู่ และต้องการจะหลุดพ้นจากความทุกข์ที่มี สิ่งที่ต้องหาคำตอบให้ได้ก่อนก็คือ ทำอย่างไรถึงจะหลีกหนีจากความทุกข์เหล่านั้นได้ คนส่วนหนึ่งพยายามมองหาผู้วิเศษ วัตถุมงคล พิธีกรรมพิเศษ และอื่นๆ และพยายามอ้อนวอนขอสิ่งเหล่านั้น เพื่อให้ตนรอดพ้นจากชีวิตที่เป็นทุกข์ เขาเหล่านั้นทำไปโดยไม่รู้ว่าวิธีการดังกล่าวไม่สามารถช่วยอะไรได้ เพราะชีวิตของคนเราไม่ได้อยู่ภายใต้การลิขิตหรือบันดาลของใคร และการอ้อนวอนขอก็ไม่สามารถทำให้เราสมหวังได้ การจะตอบคำถามว่าเราจะหนีความทุกข์ได้อย่างไร เราต้องมีความเข้าใจที่ถูกต้องก่อน ซึ่งก็คือเข้าใจว่าชีวิตของเราอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรม ความทุกข์ยากลำบากที่เราเคยพบเจอ และที่เราได้พบเจอในอนาคต ล้วนแล้วแต่เกิดจากการกระทำของเราทั้งสิ้น โดยการกระทำที่ทำให้เราต้องพบเจอความทุกข์ก็คือ การทำบาปนั่นเอง หากจะมีอะไรที่ถ่วงความเจริญหรือขัดขวางความสุขในชีวิตของเรา สิ่งนั้นก็คงจะเป็นบาปที่เราเคยทำมา และบาปที่เราจะทำในอนาคต ดังนั้นหากเราอยากจะหยุดความทุกข์ เราก็ต้องหยุดทำบาป ผมเขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนได้ทราบว่าการกระทำแบบไหนเป็นบาป และเราจะได้รับผลกรรมอย่างไรจากการกระทำบาปประเภทต่างๆ เพื่อที่เราจะได้ไม่กล้าทำบาปอีก โดยจะเน้นอธิบายเฉพาะการรับผลกรรมบนโลกมนุษย์เท่านั้น ส่วนการรับผลของกรรมที่เกิดขึ้นในนรก ผมได้อธิบายไว้แล้วในหนังสือ ท่องนรก เที่ยวสวรรค์แล้ว จุดมุ่งหมายอีกประการหนึ่งก็คือเพื่อให้ทุกคนรู้ว่าหากเราเคยทำบาปมา เราจะสามารถแก้กรรมตามหลักการที่ถูกต้อง หรือผ่อนหนักให้เป็นเบาได้อย่างไร เรื่องเกี่ยวกับบาปเป็นเรื่องที่เราจำเป็นต้องรู้ เพราะถ้าเราไม่รู้เราก็จะทำบาปมากขึ้นทุกวันโดยไม่รู้ตัว ซึ่งนับว่าเป็นบาปมากกว่าการทำบาปทั้งๆที่รู้ว่าบาป และบาปเหล่านั้นก็จะแสดงผลให้ชีวิตของเราย่ำแย่ลงเรื่อยๆในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านการงาน การเงิน ความรัก ครอบครัว สุขภาพ และอื่นๆ รวมถึงอาจจะทำให้เรามีโอกาสไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน เปรต และสัตว์นรกด้วย เพราะยิ่งไม่รู้ก็ยิ่งทำบาปและยิ่งเป็นทุกข์ นอกจากนี้ความเข้าใจเกี่ยวกับบาปยังมีความสำคัญต่อผู้ที่มีความตั้งใจดี อยากจะรักษาศีลห้า หรืออยากจะละบาป เพราะความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนในบางเรื่อง อาจทำให้บางคนเข้าใจผิด คิดว่าตนได้บุญจากการรักษาศีล ทั้งๆที่ยังคงทำบาปอยู่ทุกวัน ผมอยากจะกล่าวโดยสรุปว่า อย่าเพิ่งมั่นใจว่าเราเป็นคนมีศีลมีธรรม อย่าเพิ่งมั่นใจว่าชีวิตจะมีความสุข และอย่าเพิ่งมั่นใจว่าเราจะรอดพ้นจากนรก หากยังไม่ได้อ่านหนังสือเล่มนี้ ผมหวังอย่างที่สุดว่าผู้ที่ได้อ่านเนื้อหาทั้งหมดของหนังสือเล่มนี้ จนรู้ซึ้งถึงความน่ากลัวของสิ่งที่จะเกิดขึ้นหากเราทำบาป และเข้าใจอย่างถูกต้องว่าการทำบุญอย่างเดียวโดยไม่ละบาปยังดีไม่พอ คงจะคิดเหมือนผมว่า ถ้ารู้กูไม่ทำไปนานแล้ว ณัฐพบธรรม มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า บทที่หนึ่ง ความเข้าใจเบื้องต้นเกี่ยวกับบาป ก่อนที่เราจะเข้าใจว่าบาปแต่ละอย่างเป็นอย่างไรและมีผลกระทบต่อชีวิตของเราอย่างไร เราจำเป็นต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับพื้นฐานที่สำคัญอีกหลายๆเรื่อง เพื่อให้อธิบายเรื่องที่ลึกซึ้งกว่านั้นได้ง่ายขึ้น กรรมและกิริยา กรรมหมายถึงการกระทำที่เราจะต้องรับผล ซึ่งสามารถแบ่งออกได้เป็นสองแบบใหญ่ๆ คือกรรมดีกับกรรมชั่ว การกระทำที่เป็นกรรมดี บุญ ก็คือการกระทำที่เมื่อทำแล้วจะทำให้เราพบเจอสิ่งดีๆ ที่ทำให้เรามีความสุขทางกายและทางจิตใจ การกระทำที่เป็นกรรมชั่ว บาป ก็คือการกระทำที่เมื่อทำแล้วจะทำให้เราพบเจอสิ่งแย่ๆ ที่ทำให้เรามีความทุกข์ทางกายและทางจิตใจ ส่วนการกระทำที่เมื่อทำแล้วเราจะไม่ได้รับผลของการกระทำนั้น เรียกว่ากิริยา ซึ่งไม่จัดว่าเป็นกรรม เพราะเป็นการกระทำที่ไม่เป็นทั้งบาปและบุญ องค์ประกอบสำคัญที่แยกการกระทำที่เป็นกรรมกับกิริยาออกจากกันก็คือเจตนา หรือก็คือความตั้งใจนั่นเอง ดังที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวเจตนาว่าเป็นกรรม บุคคลคิดแล้ว จึงกระทำกรรมด้วยกาย ด้วยวาจา ด้วยใจ แปลว่าหากการกระทำไหนที่มีเจตนา ตั้งใจทำ ถือว่าเป็นกรรม และเราจะต้องรับผลของกรรมนั้น เช่น หากเราเห็นมดอยู่บนพื้น แล้วยกเท้าไปเหยียบ การตายของมดนั้นย่อมเป็นการกระทำที่เราทำโดยตั้งใจ จึงถือว่าเป็นกรรม เราย่อมได้บาปและได้รับสิ่งแย่ๆกลับมาในอนาคต แต่หากการกระทำไหนที่ไม่มีเจตนา ไม่ตั้งใจทำ ก็ไม่ถือว่าเป็นกรรม ไม่ใช่ทั้งบุญและบาป แต่ถือว่าเป็นกิริยาที่ไม่มีผลตามมา เช่น หากเราเดินเล่นแล้วเหยียบมดโดยไม่รู้ตัว การตายของมดนั้นเป็นการกระทำที่เราทำโดยไม่ตั้งใจ จึงไม่ถือว่าบาป และไม่ทำให้เราได้รับสิ่งแย่ๆกลับมา สิ่งสำคัญที่ต้องทำความเข้าใจอีกอย่างก็คือ คำว่ากรรมไม่ได้หมายถึงการกระทำทางกายเท่านั้น แต่หมายรวมถึงการกระทำทั้งทางกาย วาจา และใจ หากเรามีเจตนาที่จะกระทำการทางใดทางหนึ่ง หรือหลายทาง ย่อมถือว่าเป็นกรรม และมีบุญหรือบาปเกิดขึ้นทันที นอกจากนี้เจตนายังใช้เป็นเครื่องจำแนกกรรมได้ ด้วยการพิจารณาว่าเราทำสิ่งต่างๆ โดยมีเจตนาหรือเป้าหมายอย่างไร ส่งผลให้การกระทำที่มีลักษณะคล้ายๆกัน มีผลลัพธ์ที่ใกล้เคียงกัน ได้บุญได้บาปไม่เหมือนกัน เช่น โจรใช้มีดกรีดท้องนายกอเพื่อให้ตาย กับหมอใช้มีดกรีดท้องนายขอ โดยมีเจตนาที่จะรักษาโรค แม้สุดท้ายทั้งนายกอและนายขอต่างก็ตายทั้งคู่ แต่โจรย่อมบาปจากการกระทำนั้น เพราะทำโดยมีเจตนาหรือเป้าหมายที่จะฆ่า ส่วนหมอจะได้บุญจากการกระทำนั้น เพราะทำโดยมีเจตนาหรือเป้าหมายที่อยากจะช่วย อกุศลกรรมบท สิบ บวกหนึ่ง บาปนั้นสามารถแบ่งออกได้มากมายหลายกลุ่ม ขึ้นอยู่กับว่าจะใช้อะไรเป็นหลักเกณฑ์ในการแบ่ง แต่หลักเกณฑ์หนึ่งที่น่าสนใจก็คือ หลักอกุศลกรรมบท สิบบวกหนึ่ง ซึ่งพระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นบาปที่จะส่งผลให้ไปเกิดในทุคติภูมิ และยังส่งผลให้ชีวิตพบเจอความทุกข์ดังที่ได้กล่าวไว้ในคำนำ ในทางตรงกันข้าม การไม่ทำอกุศลกรรมบท สิบบวกหนึ่ง จะเป็นการละบาปที่ครอบคลุมไปถึงการรักษาศีลห้าด้วย ซึ่งจะส่งผลให้เราได้รับสิ่งดีๆ มีความสุขและได้ขึ้นสวรรค์ นอกจากนี้การละบาปตามหลักอกุศลกรรมบท สิบบวกหนึ่ง ยังสอดคล้องกับหลักมรรคมีองค์แปด ที่เป็นทางสายกลางเพื่อเข้าสู่การบรรลุนิพพาน ตามที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้อีกด้วย ด้วยเหตุนี้หนังสือเล่มนี้จึงขอเน้นอธิบายเรื่องบาป โดยอ้างอิงอกุศลกรรมบท สิบบวกหนึ่ง เป็นหลัก อกุศลกรรมบท สิบบวกหนึ่ง หมายถึง อกุศลกรรมบท สิบ ข้อ บวกกับการกระทำที่เป็นบาปอีกหนึ่งข้อ คือการดื่มกินสิ่งมึนเมา รวมเป็น สิบเอ็ด ข้อ ได้แก่ หนึ่ง ฆ่าสัตว์ สอง ลักทรัพย์ สาม ผิดลูกเมียผู้อื่น สี่ ดื่มกินสิ่งมึนเมา ห้า พูดโกหก หก พูดส่อเสียด เจ็ด พูดคำหยาบ แปด พูดเพ้อเจ้อ เก้า โลภ สิบ พยาบาท สิบเอ็ด เห็นผิด ไม่ใช่แค่ทำเองเท่านั้น เมื่อกล่าวถึงการกระทำที่เป็นบาป คนส่วนใหญ่มักเข้าใจว่าหมายถึงกรรมที่เราทำด้วยตัวเองเท่านั้น แต่ความจริงแล้วการทำบาปยังหมายรวมถึงการชักชวนและส่งเสริมให้คนอื่นทำบาป การยินดีที่ผู้อื่นทำบาป การชื่นชมสรรเสริญที่ผู้อื่นทำบาป การยินดีในความทุกข์ ความล่มจมของผู้อื่น สมน้ำหน้า การกระตุ้นให้ผู้อื่นทำบาป เช่น สร้างละคร สร้างภาพยนตร์ สร้างเกม เขียนหนังสือ แต่งเพลง และอื่นๆ ที่มุ่งชักนำหรือกระตุ้นให้ผู้อื่นอยากทำบาป เหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นเหตุให้เราได้รับบาปด้วยเช่นกัน เงินบาปไม่มีอะไรดี ขึ้นชื่อว่าเป็นการทำบาปแล้ว หากเลี่ยงได้ก็ควรหลีกเลี่ยงให้ห่างไกล โดยเฉพาะอย่างยิ่งการประกอบอาชีพที่บังคับให้ต้องทำบาปเป็นนิจ หากเลี่ยงได้ยิ่งต้องรีบหลีกเลี่ยง เพราะการทำมาหากินในอาชีพที่ต้องทำบาป ตามหลักอกุศลกรรมบท สิบบวกหนึ่ง นอกจากจะต้องทำบาปเพื่อให้ได้มาซึ่งเงินทุกบาททุกสตางค์แล้ว เงินที่ได้มาจากการทำบาปก็มักจะอยู่กับเราไม่นาน สุดท้ายก็ต้องวิบัติไปอย่างรวดเร็ว อีกทั้งหากนำเงินที่ได้มาจากการทำบาปไปทำบุญ ก็จะได้บุญน้อย เพราะถือว่าเป็นวัตถุที่ไม่มีความบริสุทธิ์ บาปมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับอะไร แม้ในพระไตรปิฎกไม่ได้กล่าวถึงปัจจัยที่จะทำให้บาปมากหรือน้อยเอาไว้โดยตรง แต่เราก็สามารถนำพุทธพจน์เกี่ยวกับปัจจัยที่ทำให้การทำทานได้บุญมากหรือน้อย มาประยุกต์ใช้เพื่ออธิบายเกี่ยวกับความรุนแรงของการทำบาปได้ดังนี้ หนึ่ง ทำบาปกับใคร ยิ่งเราทำบาปกับผู้ที่มีศีลมีธรรมมากก็จะยิ่งบาปมากตามลำดับดังนี้ ทำบาปกับสัตว์เดรัจฉาน บาปหนึ่งร้อยเท่า ยิ่งทำบาปกับสัตว์ใหญ่เท่าไหร่ก็ยิ่งบาปมาก ทำบาปกับคนไม่มีศีล บาปหนึ่งพันเท่า ทำบาปกับคนมีศีลห้า บาปหนึ่งหมื่นเท่า ทำบาปกับคนมีศีลอุโบสถ บาปหนึ่งแสนเท่า ทำบาปกับพระที่รักษาศีลครบสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ บาปหนึ่งล้านเท่า ทำบาปกับพระโสดาบัน บาปหนึ่งร้อยล้านเท่า ทำบาปกับพระสกทาคามี บาปหนึ่งหมื่นล้านเท่า ทำบาปกับพระอนาคามี บาปหนึ่งล้านล้านเท่า ทำบาปกับพระอรหันต์ บาปหนึ่งร้อยล้านล้านเท่า ทำบาปกับพระปัจเจกพระพุทธเจ้า บาปหนึ่งหมื่นล้านล้านเท่า ทำบาปกับพระพุทธเจ้า บาปหนึ่งล้านล้านล้านเท่า ทำบาปกับคณะสงฆ์หรือของสงฆ์ บาปมากกว่าทำบาปกับพระพุทธเจ้า อย่างไรก็ตามมีบุคคลพิเศษอยู่สองประเภทที่พระพุทธเจ้าทรงเตือนไว้ว่า เมื่อล่วงเกินแล้วจะบาปมากเป็นพิเศษ จนอาจจะพูดได้ว่าบาปมากพอๆกับการล่วงเกินพระอรหันต์เลยทีเดียว บุคคลทั้งสองนั้นก็คือพ่อและแม่ของเรานั่นเอง จำนวนหน่วยที่ใช้คำว่าเท่านั้น เมื่อพิจารณาจากเนื้อหาในพระไตรปิฎกพอจะสรุปได้ว่า หากเราทำบาปเพียงหนึ่งครั้ง เราจะต้องรับกรรมเป็นจำนวนหลายเท่าของกรรมที่เราได้ทำไป เช่น หากเราโกงเงินผู้มีศีลจำนวนหนึ่งล้านบาท เราจะต้องรับกรรมประมาณหนึ่งหมื่นเท่าของที่ทำ นั่นคือผลกรรมจะทำให้เราต้องถูกโกงในหลายๆชาติรวมกันประมาณหมื่นล้านบาท หรือได้รับความทุกข์ใจและทุกข์ทรมานในนรก จากการเป็นเปรตและจากการถูกโกงขณะเป็นมนุษย์ รวมกันประมาณหนึ่งหมื่นเท่าของความทุกข์ใจที่เกิดกับผู้ที่เราไปโกงเงินเอาไว้ อย่างไรก็ตามในความเป็นจริงแล้ว เราอาจจะได้รับกรรมมากหรือน้อยกว่าตัวเลขดังกล่าว ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยอีกสามข้อที่กำลังจะกล่าวถึงต่อไป สอง ทำด้วยเจตนามากน้อยแค่ไหน หากทำบาปด้วยเจตนาหรือความตั้งใจที่มากที่รุนแรง ย่อมบาปมาก สาม ขณะทำมีศีลมากน้อยแค่ไหน ผู้ที่มีศีลมีธรรมจะมีความเกรงกลัวต่อบาป ส่งผลให้จิตใจขณะทำบาปมีความเป็นอกุศลที่เข้มข้นน้อยกว่า จึงบาปน้อยกว่า ส่วนคนที่ไม่มีศีลจะมีกิเลสมาก เวลาทำบาปจิตจึงเป็นอกุศลมาก และบาปมากตามไปด้วย สี่ จำนวนคนที่ได้รับผลกระทบ การทำบาปที่มีผู้ได้รับผลกระทบมากกว่าย่อมบาปมากกว่า บาปจะแสดงผลเมื่อไหร่ ในพระไตรปิฎกอธิบายว่าบาปกรรมที่เราทำส่วนหนึ่งจะแสดงผลในชาตินี้ ส่วนหนึ่งจะแสดงผลในชาติหน้า และอีกส่วนหนึ่งจะแสดงผลในชาติต่อๆไป โดยพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า เรื่องการแสดงผลของบุญและบาปเป็นเรื่องอจินไตย คือเป็นเรื่องยากที่มนุษย์ปุถุชนทั่วไปจะเข้าใจ และทำนายได้ว่าบาปจะแสดงผลเมื่อไหร่ แต่เชื่อมั่นได้เลยว่าไม่ว่าอย่างไร บาปย่อมแสดงผลแน่นอน ช่วงเวลาที่บาปแสดงผลแบ่งออกได้เป็นสองช่วงใหญ่ๆ คือบาปกรรมส่วนหนึ่งจะแสดงผลในตอนที่เราเกิด เรียกว่าชนกกรรม โดยการดึงดูดให้เราไปเกิดในที่และรูปแบบที่เหมาะสมกับกรรมของเรา เช่นทันทีที่เราตายลง บาปที่เคยทำไว้จะแสดงผลดึงดูดให้เราไปเกิดในนรก หรือเป็นเปรต เป็นสัตว์เดรัจฉาน แต่ถ้าเราทำบาปไว้ไม่มาก บาปที่เคยทำก็จะแสดงผลดึงดูดให้เราไปเกิดเป็นมนุษย์ ในครอบครัวที่มีรูปร่างหน้าตา และพันธุกรรมที่เหมาะสมกับกรรมที่เราเคยทำไว้ และอาจจะเกิดมาพร้อมพันธุกรรมที่เอื้อให้บาปบางอย่างแสดงผลได้ง่าย บาปอีกส่วนหนึ่งจะแสดงผลในตอนที่เราดำเนินชีวิตอยู่ ซึ่งถ้าบาปแสดงผลในตอนที่ชีวิตเรากำลังแย่กำลังมีความทุกข์ และเข้าไปสนับสนุนให้เราพบเจอเรื่องแย่ๆมากขึ้นไปอีก บาปประเภทนี้เรียกว่าอุปัตถัมภกกรรม สอดคล้องกับคำโบราณที่ว่าเคราะห์ซ้ำกรรมซัด แต่ถ้าบาปนั้นแสดงผลในตอนที่เรากำลังได้รับหรือกำลังได้รับผลของบุญที่เคยทำ และเข้าไปแสดงผลตัดรอนผลของบุญที่เราเคยทำ บาปประเภทนี้เรียกว่าอุปปีลกกรรม ซึ่งในพระไตรปิฎกเรียกว่ากรรมเบียดเบียนหรือบีบคั้น แต่ผมคิดว่าภาษาปัจจุบันที่อธิบายลักษณะการแสดงผลของบาปที่เหมาะสมมากกว่าคือคำว่าตัดรอน เพราะกรรมชนิดนี้จะส่งผลให้เราได้รับสิ่งดีๆน้อยลง เช่นเรากำลังจะได้รับผลบุญทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่บาปที่เคยทำมาแสดงผลตัดรอนทำให้เรามีรายได้เพิ่มขึ้นเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือหากบาปนั้นมีกำลังมากก็อาจจะแสดงผลขัดขวางยับยั้งไม่ให้บุญมีโอกาสแสดงผลเลย บาปประเภทนี้เรียกว่าอุปฆาตกกรรม ซึ่งในพระไตรปิฎกเรียกว่ากรรมตัดรอน แต่ผมคิดว่าภาษาปัจจุบันที่อธิบายลักษณะการแสดงผลของบาปที่เหมาะสมมากกว่า คือคำว่าขัดขวางหรือยับยั้ง เพราะกรรมชนิดนี้จะเข้าขัดขวางผลบุญ เพื่อให้บาปแสดงผลแทน เช่น บางคนกำลังจะได้รับผลบุญจากการทำทาน ทำให้มีชีวิตที่มั่นคงมากขึ้น แต่เนื่องจากเคยทำบาปมามาก บาปที่เคยทำจึงแสดงผลให้ตายเสียก่อน ที่จะได้รับสิ่งดีๆเหล่านั้น สอดคล้องกับคำโบราณที่ว่า บุญมีแต่กรรมบัง บาปที่แสดงผลขณะเป็นมนุษย์ สิ่งที่น่าสนใจที่สุดเกี่ยวกับการแสดงผลของกรรมก็คือ คนส่วนใหญ่มักจะนึกไม่ออกว่าบาปจะแสดงผลขณะที่เราเป็นมนุษย์อย่างไร ทำให้ไม่ค่อยเชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษเท่าที่ควร หลายคนมักจะเข้าใจกันว่าการทำผิดกฎหมายแล้วต้องติดคุก ต้องจ่ายเงินค่าปรับ จ่ายเงินชดเชย หรือถูกประหารนั้น ก็คือการรับผลของบาปที่ทำ และทำให้หมดกรรมแล้ว แต่ความจริงไม่ใช่อย่างนั้น ผมเองในอดีตก็เคยคิดเช่นนั้น แต่เมื่อได้ความกระจ่างว่า บาปสามารถแสดงผลในรูปแบบของความรู้สึก อยาก ไม่อยาก ชอบ ไม่ชอบ ทั้งกับตัวเราเองและคนที่เราไปเกี่ยวข้อง ซึ่งผมขอเรียกลักษณะการแสดงผลของกรรมแบบนี้ด้วยภาษาง่ายๆว่า ดลใจ ผมก็ถึงบางอ้อทันทีว่าการแสดงผลของบาปสามารถลิขิตชีวิตของเราได้อย่างไร และความเข้าใจนี้ก็ทำให้ผมกลัวบาปมากขึ้นอย่างที่ควรจะกลัว ซึ่งผมหวังว่าเนื้อหาในบทที่เหลือของหนังสือเล่มนี้ จะทำให้ทุกคนเข้าใจและรู้สึกกลัวบาปมากขึ้นเช่นเดียวกับผม เริ่มต้นก็น่าเรียนรู้และศึกษาไปด้วยกันแล้วนะคะ คุณณัฐพบธรรมจะมีการอ้างอิงพระไตรปิฎกในทุกๆข้อความที่ท่านเขียนถึงนะคะ จะเป็นพระไตรปิฎกเป็นอรรถกถาเป็นพระสูตรต่างๆ ซึ่งจะเขียนเป็นเชิงอรรถไว้ในแต่ละหน้า ชีจะขออนุญาตท่านผู้ฟังข้ามไปนะคะ จะไม่อ่าน แต่ถ้าหากท่านสนใจศึกษาว่าข้อเขียนดังกล่าวนั้นนำมาจากแหล่งใด ก็สามารถซื้อหนังสือมาเพื่อประกอบการทำความเข้าใจได้นะคะ ชีจะลงลิงก์ร้านหนังสือที่พอมีจำหน่ายไว้ให้ที่คำอธิบายใต้คลิป แล้วก็ในคอมเมนต์ปักหมุด หรือจะติดต่อพูดคุยกับคุณณัฐพบธรรมโดยตรงก็สามารถติดต่อตามช่องทางที่ให้ไว้ได้เลยนะคะ ส่วนเล่มก่อนหน้านี้ที่ชีอ่านไว้แล้วของคุณณัฐพบธรรมมีสองเล่มคือ ถ้ารู้กูทำไปนานแล้ว กับแน่ใจหรือว่าคือวิถีพุทธ ท่านที่สนใจตามไปฟังได้ในช่องของชีทำ playlist ไว้ให้แล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวชีจะวางลิงก์ไว้ให้ด้วยนะคะ กลับมาติดตามรับฟังถ้ารู้กูไม่ทำของคุณณัฐพบธรรมจะอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า หากท่านชอบคลิปนี้สามารถเป็นกำลังใจให้ชีได้ด้วยการกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ พิมพ์คอมเมนต์ หรือสนับสนุนรายได้ให้ช่องด้วยการกดปุ่มขอบคุณ Super Thanks ดูโฆษณา หรือสมัคร YouTube Premium หรือสแกน คิว อาร์ Code เพื่อโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ ขอบคุณทุกๆการสนับสนุนและการติดตามรับชมรับฟัง สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ